สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ตอนนี้ในกระแสสังคมเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับผมที่เป็นเรื่องที่โด่งดังกันอยู่ อย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องที่เกิดสดๆร้อนๆก็คือเรื่องของ The Icon นะครับผม เป็น บริษัทที่อ้างเป็นบริษัทขายตรงนะครับ แต่เป็นการหลอกลวงแชร์ลูกโซ่นะครับผมอันนี้เขายังไม่ได้ตัดสินนะครับผมแต่ว่ากระแสข่าวออกมาว่า มีผู้เสียหายจำนวนมากที่ถูกหลอกให้เข้าไป ลงทุนนะครับ ทำธุรกิจซื้อสินค้าแล้วก็ขายไม่ได้นะครับผมหลายคนหมดตัวหลายคนเอาเงินเกษียณมาใช้นะครับผม อีกกระแสหนึ่งเป็นเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือเรื่อง คนตื่นทอง เกี่ยวกับเรื่องของทองแม่ตักซึ่งขายทอง แต่มันไม่ได้ทองที่มันเป็นทองที่เต็มคุณภาพทอง 99.99% อาจจะเป็นทองซึ่งเปอร์เซ็นต์ทองไม่ถึง มูลค่าพอซื้อไปแล้วมูลค่ามันลดแทนที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งทองช่วง หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่เวลาเอาไปขายแล้ว มันได้จำนวนลดลงนั่นก็คือทองไม่เต็มคุณภาพ 99.99% นะครับ นี่คือเรื่องการหลอกลวงทั้งสองเหตุการณ์เลยมี ผู้คนเสียหายเป็นจำนวนมาก อีกกระแสหนึ่งเป็นเรื่องดีนะครับผมเป็นเรื่องคนตื่นธรรมนะครับคนตื่นธรรมคือแกเป็นประชาชนธรรมดานี่แหละ แต่สอนเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาพุทธ เป็นที่ โด่งดังเป็นจำนวนมากเพราะแกพูดการสอนของแกเนี่ยมีแกพูดตรงไปตรงมา ก็เลยมีผู้คนศรัทธาเป็นจำนวนมากนะครับคือคน แกโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนรายการทีวีซึ่งเป็นฟรีทีวีเพื่อเป็นทีวีดิจิตอลเนี่ยเอาไปออกมากมายนะครับผมเอาไปออกมากมายโหนกระแสก็เอาไปออก รายการแฉคุณมดดำก็เอาไปออกและอีกหลายรายการนะครับผม รายการทางช่องไทยรัฐก็ไปเอาไปออกแกแค่เป็นคนแค่ อธิบายคำสอนหลักพุทธศาสนาพุทธเนี่ยก็โด่งดังได้เพราะว่าบุคลิกแกเป็นคนที่ พูดแบบตรงไปตรงมาอาจจะมีเรื่องการด่าคนที่มาถามคำถามบ้างแต่ว่า <coughs> มันเป็นการอธิบายให้หรือการยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายนะครับผมก็ ฟังพระเทศมาเยอะแล้วนะครับผม ฟัง แพรรี่พระสมปองหรือพระท่านอื่นๆที่เทศนะครับผมยังไม่เข้าใจ <laughs> หลักธรรมเท่ากับคนตื่นธรรมสอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับผมทำให้ผู้คนเนี่ย เลิก เชื่อเรื่องงมงายหมอดูสายมูทั้งหลายเนี่ยอาจจะหรือการอะไรวันดี ปีชงฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้หลายๆคนอาจจะมามองหลักความจริงนะครับผมหลักความจริงทางศาสนาคือประเด็นหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในกระแสสังคมเนี่ย มันเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องความกลัวของคนนะครับผมพื้นฐานความกลัวของคนเนี่ยคือความกลัวเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเอง การที่ตัวเองเนี่ยพึ่งตัวเองไม่ได้ มันทำให้เลยต้องไปปรึกษาคนอื่น ปรึกษาหมอดู ปรึกษาคนที่มีความรู้มากกว่าปรึกษาคนที่มีชื่อเสียง ปรึกษาคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ เพราะว่าตัวเองหมดหนทาง ไอ้กระแสเกี่ยวกับเรื่องของ The Icon นะครับผมไอ้บริษัทขายตรงแชร์ลูกโซ่อะไรเนี่ย มันเกิดในช่วงที่มัน เป็นกระแสมากก็คือช่วงที่เกิดโควิดเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย คือผมสังเกตนะครับผมตอนนั้นผมสังเกตเห็นผมเพิ่งมานึกออก นะครับผมว่าใน Facebook เนี่ย มีเรื่องการขายสอนเรื่องการขายออนไลน์เนี่ย บ่อยมาก feed ไปนะครับผม 2-3 feed เนี่ยเจอละเจอไอ้พวก ad พวกเนี้ยพวกโฆษณาพวกเนี้ยนะครับผมเจอเป็นจำนวนมาก ผมก็ยังสงสัยอยู่แต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปกดดูนะครับผมไม่เข้าไปดูในรายละเอียด บางทีมันก็มีค้าง feed อยู่ แล้ววิดีโอมันเล่นเนี่ยก็พอจะรู้คร่าวๆว่าเขาจะสอนออนไลน์ แต่ไม่นึกไม่ถึงว่ามันจะกลายมาเป็นเรื่องที่ หลอกให้คนไปลงทุน แล้วเกิดความเสียหายนะครับผมคือช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนกลัวนะครับผมกลัว คนที่มีงานทำอยู่ ก็ตกงาน คนที่ขายของประกอบธุรกิจระดับกลางๆ SME อะไรก็ช่างขายอาหารร้านค้าต่างๆเนี่ย มันขายไม่ได้ เพราะคนไม่ออกจากบ้าน ก็เลย จะหาอาชีพเสริมอาชีพรองรับ รายได้ที่ตัวเองมีอยู่ มันก็เลยไปเข้าทาง ก็คือเรื่องการขายออนไลน์นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าจะสอนวิธีการขายออนไลน์ มันก็เลยไปเข้าทาง แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนหลวมตัวเข้าไป แล้ว อาจจะไปเจอคนดัง อาจจะไปเจอดาราก็เลยเชื่อในสิ่งที่เขาบอกก็เลยร่วมลงทุนแล้วก็เกิดความเสียหาย หลักผมดูแล้วน่าจะเป็นหลักพันล้านนะครับผมหลักน่าจะเป็นหลักพันล้าน เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเยอะเยอะกว่าท้องแม่ตักเยอะนะครับผมเยอะกว่าท้องแม่ตักเยอะ นี่คือ เรื่องความกลัวของคนนะครับผมความของความคน คือ หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะสร้างความกลัว ทีนี้เรามาหันดูว่าไอ้ความกลัวเนี่ย ในวิถีของคนจนในวิถีของสังคมเกษตรเนี่ยมันก็มีความกลัว นะครับผมความกลัว สร้างความกลัวไว้ก่อนนะครับผมครอบครัวของ คนจนทั่วๆไปคนบ้านนอกเนี่ย มักจะถูกความกลัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าต้องส่งให้ลูกเรียนหนังสือ เพราะว่าทำไร่ทำนามันขาดทุนทำไร่ทำนามันไม่มีจะกิน ยากจนข้นแค้นไม่มีของดีๆใช้ไม่มีรถ ไม่มีบ้านนะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะ มีความก้าวหน้าในชีวิตอยากมีความเป็นอยู่ในการดำรงชีวิตที่ดีได้ต้องเรียนหนังสือ หลายๆคนก็เลยเข้าส่งลูกหลานตัวเองให้ไปเรียนหนังสือ นะครับ นั่นคือ สร้างความกลัวเอามาหลอกว่าชีวิตคุณจะไม่ดีขึ้นถ้าไม่มีการศึกษา ซึ่งมันมีส่วนที่ถูกและมันมีส่วนที่ผิดนะครับผมเราต้องเข้าใจอยู่ว่าระบบการศึกษา ของประเทศไทย มันมีคนที่ศึกษาแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีไม่กี่คนนะครับผมมันมีไม่กี่คน อัตรางานที่เขารองรับไม่ว่าจะแต่งงานทางด้านเอกชนตำแหน่งงานทางราชการ มันมีให้เรา ไม่กี่ตำแหน่งนะครับผมจบออกมาปีละหลายแสนคนในระดับปริญญาตรีแต่ตำแหน่งงานเนี่ยมันไม่เกินแสนคนหรอกนะครับผมทั่วประเทศเนี่ยมันไม่เกินแสนคน ไอ้ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้งานเนี่ย หรืออาจจะเก่งสู้คนอื่นไม่ได้อาจจะถึงบางคนเก่งแต่มี connection สู้คนอื่นไม่ได้นะครับผม connection ก็คือ ระบบฝาก ระบบเส้นเนี่ย เราสู้เขาไม่ได้ เพราะนั้นคนเรียน จบมาแล้วก็เลยไม่มีงานทำ ตกงานกันมากมายนะครับผมแต่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับผมเวลาเราส่งลูกหลานไปเรียนหนังสือ เพื่อการศึกษาเนี่ย เราต้อง อยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ20 ปีนะครับผมตั้งแต่อนุบาลจนถึง ปริญญาตรีเนี่ย ใช้เวลาประมาณ20 ปีแล้ว ไอ้20 กว่าปีไอ้เกือบ20 ปีเนี่ยมันใช้เงินเป็นจำนวนมาก เงินเอาง่ายๆหลักล้านไม่อยู่สมัยนี้เรียนหนังสือเนี่ยให้จบปริญญาตรีเนี่ยตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงปริญญาตรีเนี่ย หลักล้านไม่อยู่นะครับผมหลักล้านไม่อยู่เพราะฉะนั้นมันจะ เป็นความลำบากของคนจนที่จะส่งให้ลูกเรียนหนังสือสมัยก่อนเนี่ย ถ้าไม่มีเงินส่งให้ลูกเรียนเนี่ย มันไม่ส่งเขาก็ไม่ส่งนะครับผมก็ไม่มีโอกาสได้เรียนนะครับแต่สมัยนี้มันมีอะไรครับกองทุนกยศ กองทุนกยศ เพราะนั้นใครที่อยากเรียน หวังว่าอนาคตเขาจะต้องดีนะเขาก็อยากจะเรียนให้จบเนี่ยปริญญาตรีเนี่ยก็ต้องไปกู้เงินกยศ การกู้เงินกยศเนี่ยครับผมอีตอนกู้มันยังไม่รู้สึกอะไรแต่พอเรียนจบแล้วเนี่ยถึงเวลา ทำงานแล้วต้องใช้หนี้ ถ้าเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยหนี้กยศผมว่าน่าจะเกินแสนบาทหรืออาจจะมากกว่า100,000 บาทเพราะนั้นชีวิตคนคนหนึ่งนะครับผม จบปริญญาตรีมาเนี่ยมันแค่เริ่มต้นนะครับผมมันแค่เริ่มต้นชีวิตพอจะมีเงินใช้สักหน่อยก็ต้องมีภาระต้องใช้หนี้คือพูดง่ายๆชีวิตมันติดลบตั้งแต่คุณเรียนจบเลยยังไม่ทันเริ่มต้นเลยยังไม่ทันเริ่มหาเงินเลยแต่คุณติดลบไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นมันยากมากนะครับกว่าจะปลดหนี้ได้เนี่ยบางคนก็ไม่ปลดหนี้บางคนก็ไม่จ่ายหนี้กยศ ให้เขา ให้เขาฟ้องนะครับผมให้เขาฟ้อง มีมากมายนะครับผมกยศที่ฟ้องสำหรับคนที่ไม่จ่ายเงิน เหตุผลที่มันอาจจะมีแล้วไม่จ่าย แต่ส่วนมากก็คือไม่มีจะจ่ายนั่นแหละไม่มีจะจ่ายเพราะว่าหางานทำไม่ได้ หรือหางานทำได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันไม่พอ กับที่จะต้องจ่ายหนี้แล้วก็ใช้ในการดำรงชีวิต นั่นก็เลยมันก็เลยกลายเป็นปัญหานะครับผมสาเหตุมันก็จะมาแหละมาจากความกลัวกลัวถ้าไม่ส่งลูกไปเรียนหนังสือแล้วเขาจะไม่มีความรู้ไม่มีความรู้แล้วจะทำมาหากินไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องที่ การสร้างความกลัวเอาไว้ เราเชื่อแบบนั้นนะครับผมเราเชื่อแบบนั้น พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราเนี่ยพูดต่อๆกันมาทำให้เราต้อง เข้าไปอยู่ในระบบการศึกษานะครับผมแต่เรามามองย้อนกลับนะครับผมมองย้อนกลับ คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับผม หรือคนที่เรียนมาน้อยเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจก็เยอะแยะนะครับผมรวยๆทั้งนั้นนะครับผมรวยๆทั้งนั้นคุณไปมองได้เลยนะครับผมแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่อยู่ในวงการธุรกิจในประเทศไทยนะส่วนใหญ่แล้วเจ้าของธุรกิจนะครับผมเรียนไม่สูงหรอกนะครับผมเรียนไม่สูงนะครับผมเขาอาศัยประสบการณ์ทำมาค้าขายแล้วก็ สร้างเนื้อสร้างตัวจนมีอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลมีอาณาจักรธุรกิจเป็น เศรษฐีระดับประเทศนะครับผม ถ้าเรามองพื้นๆก็ได้เอาพื้นๆแบบคนบ้านๆเนี่ยไอคนที่เขาไม่เรียนหนังสือเอาสังเกตง่ายๆคนขายก๋วยเตี๋ยวร้านดังๆนะครับผม ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านซ่อมแอร์ร้านซ่อมรถยนต์นะครับผมร้านขายของชำอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ตามบ้านนอกเนี่ยส่วนใหญ่บางคนเขาก็ไม่เรียนหนังสือนะครับผมเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราไปมองเรื่องอะไรฮะเรื่องใบปริญญานะครับผมบางคนเนี่ยโอ้โหพอใส่เสื้อคุยรับปริญญาแล้วบอกว่านี่คือความสำเร็จแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผม ไอ้ใบปริญญานั้นแลกมาด้วยหยาดเหงื่อของพ่อแม่ยาก แลกมาด้วยการเป็นหนี้ของพ่อแม่นะครับผมพ่อแม่เนี่ยทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ลูกเรียนจบนะครับผมถ้าลูกเรียนจบแล้วมีงานทำมันก็ดีนะครับผมแต่ถ้าลูกเรียนจบแล้วไม่มีงานทำหรือบางคนเกเรเรียนไม่จบเนี่ย มันก็เป็นความเสียหายมากนะครับผมนั่นคือสาเหตุเกิดจาก เรากลัวกลัวไม่มีความรู้ เราก็เลยตก ไปอยู่ในระบบการศึกษา นะครับผมบางคนเนี่ยขายคนบ้านนอกนะครับผมขายวัวขายควายขายที่นะครับผมเพื่อจะส่งลูกเรียนแลกนะครับผมบางคนแลกขนาดนั้นเลยนะครับผมแล้วเวลาไปเรียนเนี่ยก็ต้องเข้าโรงเรียนดีๆโรงเรียนดังๆสอบเข้าไม่ได้ก็ต้องไปยัดแปะเจียไป มีเส้นมีสายไปเสียเงินเพื่อให้เข้าลูกเข้าโรงเรียนดังๆได้แต่จบออกมามันไม่ได้รับประกันว่าคนจบปริญญาตรีแล้วจะมีงานทำที่ดีได้เป็นรับราชการได้ทำงานในบริษัทใหญ่โตมันไม่ได้เป็นหลักรับประกันนะครับผมนี่คือความกลัวความกลัวพวกนี้มันจะอยู่ใน มันจะอยู่ในระบบโรงเรียนนั่นแหละ ในโรงเรียนเนี่ยสอนให้เราเชื่อฟังและทำตามนะครับผมสอนให้เราเชื่อฟังและทำตามนะครับผมเด็กนักเรียนเนี่ยจะมีปัญหาจะโต้เถียงกับครูเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยเพราะนั้นเรามีหน้าที่เด็กจะมีหน้าที่เชื่อฟังอย่างเดียวเวลาจะเถียงครูขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นความผิดมันกลายเป็นความต่างกลายเป็นความแกะดำเพราะนั้นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็จะไม่กล้าเถียงก็เขาให้ทำอะไรก็ทำเขาสอนอะไรก็ทำและ วิชาที่สอนในโรงเรียน นะครับผม8วิชาหลักเนี่ย มันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้เลยนะครับผมใช้ได้อย่างเดียวคือ สอบเพื่อเอาคะแนน สอบเพื่อให้ได้ใบปริญญาบัตรแค่นั้นเองนะครับผมนั่นคือความรู้ที่เราได้จากโรงเรียนและมหาวิทยาลัยนะครับผมแต่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ได้เลยพอเราจบออกมาแล้วเนี่ยมันก็เลยพึ่งตัวเองไม่ได้นะครับผมพึ่งตัวเองไม่ได้ ทำกับข้าวไม่เป็นหาอาหารกินไม่เป็นจะหาปลาเนี่ยไม่มีเงินจะหาปลากินได้ไหมหลงเข้าไปในป่าเนี่ย จะหาวิธียังชีพในป่าได้ยังไง ถ้าคนจบปริญญาตรีเนี่ยยังไงเข้าป่าเนี่ยหลงป่าเนี่ยหรือไม่มีอาหารกินเนี่ยมันอดตายนะผมอดตายเพราะไม่มีปัญญาไม่มีมันสมองที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ นี่คือคุณภาพของปริญญาตรีนะครับผมส่วนคนที่เรียนจบเนี่ยอาจจะ แล้วมีงานทำดีๆอาจจะมีความเห็นแย้งกับผมก็ได้นะครับผมแต่ว่าไอ้สิ่งที่ท่านประสบความสำเร็จนะครับผมมันมีอีกหลายคนมากนะครับผม ลากมันมีอีกหลายคนมากประมาณ 60% 70% เนี่ยที่ ผิดพลาดกับการศึกษานะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาปรับใช้เอาเรื่องแบบนี้เนี่ยมาปรับใช้กับตัวเองได้ยังไงคือเราต้อง พึ่งพาตัวเองให้ได้ นะผมการพึ่งพาตัวเองได้นะครับผมคือเราไปเรียนหนังสือเราไปทำงานเราไปหาเงิน แล้วเรา จุดประสงค์สุดท้ายคืออะไรฮะทำงานเพื่อที่จะให้ได้เงินคือเป้าหมายสุดท้ายคือเราต้องการเงิน เพราะเราคิดว่าเงินเนี่ย มันจะทำให้เรามีความสุข นะครับผมจะทำให้เรามีความสุขจะทำให้เรามีหน้ามีตาทางสังคมทำให้คนเป็นที่ยอมรับ เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับมีตำแหน่งก้าวหน้ามียศถาบรรดาศักดิ์เราจะเป็นที่ยอมรับในสังคมนั่นคือมายาที่หลอกเราไว้มายาที่หลอกแต่จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยนะครับผม เราก็ให้ต้องการในการดำรงชีวิตเนี่ยมีแค่ปัจจัย4เท่านั้นเองนะครับผมปัจจัย4ปัจจัย4ที่สำคัญนี่ก็คืออาหารอาหารเนี่ยเพราะอะไรเพราะเรากินทุกวันเพราะนั้นเราหาเงินเพื่ออะไรครับผมหาเงินมาซื้ออาหารนะครับผมเราดูนะครับผมขั้นตอนของมนุษย์เราบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ที่เป็นสัตว์โลกที่ฉลาดที่สุดมีสมองที่ใหญ่ที่สุดฉลาดที่สุดในบรรดาสัตว์ด้วยกันนะครับผม แต่ วิธีการที่เราจะทำให้เราได้อาหารเนี่ย มันยุ่งยากและซับซ้อนมากนะครับผมตั้งแต่เด็กเลยต้องไปเรียนเกือบ20 ปี นะผมไปเรียนเกือบ20 ปีเสียเงินไปจำนวนหลายล้านบาทนะครับ พอเรียนจบ ไปทำงานไปเป็นลูกจ้างไปเป็น พูดง่ายๆไปเป็นทาสรับใช้คนอื่นนะครับผมคือลูกจ้างนะครับผมลูกจ้างหรืออาจจะพูดคำว่าทาสรุนแรงไปนะอาจจะเป็นคืออะไรต้องไปอยู่ในภายใต้บังคับบัญชาคนอื่นขาดความเป็นอิสระเพื่อที่จะแลกกับเงิน นะครับผมพอได้เงินมาซื้ออาหารดูครับผมขั้นตอนกว่าจะได้อาหารเนี่ยมันใช้เวลายาวนานและก็เสียเงินเป็นจำนวนมาก ขั้นตอนมันซับซ้อนมากนะครับผมแต่ ถ้าเราบอกว่าถ้ามนุษย์ฉลาดที่สุดเนี่ยถ้าเราอยากได้อาหารทำไมเราไม่ผลิตอาหารเอง นะครับผม ทำไมเราไม่ผลิตอาหารเอง วิถีเกษตรนะครับผมวิถีเกษตรแบบที่ผมทำเนี่ยผมปลูกอาหารไว้กินเองส่วนหนึ่งนะครับผมเอาไว้กินเอง 50% นะครับผมกินเอง อีก 50% ขายเพื่อที่จะแลกอย่างอื่นมา เพราะฉะนั้นการทำเกษตรมันต้องการความรู้ไหมคนที่ทำเกษตรส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่มีความรู้นะครับผม อาศัยประสบการณ์เรียนแบบมาจากพ่อแม่แล้วก็ทำตามส่วนใครจะก้าวหน้าไม่ก้าวหน้าทำเกษตรและประสบความสำเร็จเนี่ยนั่นก็คือความสามารถของตัวเองประสบการณ์ของตัวเองนะครับผม สุดท้ายมันก็อยู่เรื่องการขายนะครับผม วิธีเกษตรเนี่ยมัน จะทำให้เรา มีความมั่นคงได้นะต้องรู้จักการขายนะครับผม เพราะฉะนั้น วิธีการหาอาหารของมนุษย์มันซับซ้อนมากต่างจากผมนะครับผมเลือกวิธีนี้นะครับผมวิธีที่มาทำเกษตรนะเพราะว่ามันไม่ต้องเดินอ้อมวกไปวนมานะผมกว่าจะได้อาหารนะครับผมเอาง่ายๆเอาตรงๆเลยอยากกินอะไรผมปลูก อย่างที่ผมอยากจะกินนะครับผมก็ได้กินอาหารแล้วนะครับผมเนื้อสัตว์นะครับผมเนื้อสัตว์เนี่ยเรากินอะไรเป็นอาหารหลักครับผมเนื้อสัตว์เรามีปลา มาชนิดไหนบ้างในสังคมเราที่กินกันอยู่มีปลาดุกปลาทับทิมปลานิล3อย่างเนี่ยเป็นปลาที่ กินกันจะเป็นอาหารหลักปลาช่อนเนี่ยนานๆจะได้กินนะครับผมเพราะว่าปลาช่อนราคามันแพงนะครับผมส่วนปลาทะเลอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนมีตังค์มันก็ราคาแพงแต่คนทั่วๆไปนะครับผมปลานิลปลาดุก ปลาทับทิม ปลาทูนะครับผม 3-4 อย่างนะครับผม 3-4 อย่างปลาเนื้อสัตว์ เรากินหมูกินไก่เนื้อสัตว์นะครับผมในสังคมเนี่ยกินหมูกินไก่และใครเป็นเจ้าของธุรกิจในการขายหมูขายไก่ครับผม เจ้าสัวที่ครอบครองประเทศไทยในด้านอาหารอยู่เพราะนั้น ราคาเนื้อราคาหมูราคาเนื้อหมูกับเนื้อไก่ไม่ต้องพูดถึงถูกควบคุมนะครับผมทั้งระบบนะครับผมถูกควบคุมทั้งระบบ แต่ ในวิถีเกษตรเนี่ยถ้าเกิดหมูมันแพงไก่มันแพงเนี่ยหรือปลามันแพงเนี่ยผมมีทางเลือกอย่างอื่นไหมผมมีอาหารที่เป็นธรรมชาติ หนองน้ำลำคลองปลาก็มีปลาให้กินหลายชนิดปลาสวายปลาหมอปลาขยงปลากด ปลา โอ้โหหลายๆชนิดมากนะครับผมปลาตะเพียนผมมีให้เลือกกินนะครับผมปลาแม้แต่หอยกุ้งฝอยกุ้งแม่น้ำเนี่ยผมก็มีกินในแหล่งธรรมชาติเพราะฉะนั้นผมก็มีเนื้อสัตว์นะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปทำงานแลกเงินมีอาหารแบบของฟรีด้วยนะครับผมของฟรีแค่เอาแรงงานไปแลกมาแค่นั้นเองคือไปเสียเวลาหน่อยก็คือไปหามันมา ไปใช้วิธีทำกับดักตกเบ็ดหรือไปเอากับดักไปวางเอาไซไปวางเอา ไอ้โง่ไปวางอะไรก็แล้วแต่ก็ได้อาหารพวกนี้มาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีของผมมันจะเป็นวิธีง่ายๆนะครับผมเพราะฉะนั้น ประเด็นหลักก็คือว่าผมพึ่งตัวเองได้นะครับผมพอผมพึ่งตัวเองได้เนี่ยผมจะไม่มีความกลัวใดๆเข้ามารบกวนสมองคือผมไม่กลัวมันว่าชีวิตผมจะอดอาหารพอชีวิตผม ไม่กลัวว่ามันจะอดอาหารเนี่ยผมก็เลยไม่มีความกลัวในเรื่องต่างๆที่มัน มีวิกฤตเข้ามาวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีตกงานหาเงินไม่ได้วิกฤตโรคระบาดอยู่กับบ้านเขาไล่ออกขายของหาเงินไม่ได้เพราะนั้นวิกฤตพวกนี้มามันก็ไม่กระทบกับผม นั่นคือข้อดีของการทำเกษตรซึ่งผมยกตัวอย่างให้มันเหมาะกับ สถานการณ์ที่เกิดคือ คนที่ ตกอยู่ใน ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เริ่มต้นจากความกลัวนั่นแหละกลัวไม่มีจะกินนะครับผมกลัวไม่มีจะกินมันก็เลย ไปตกเป็นเหยื่อเขาใครแนะนำอะไรก็ไปใครชักชวนยังไงก็ไปนะครับผมก็แค่ บอกบางคนบอกว่าตรวจสอบมาอย่างดีเขาเป็นคนดังเขาเป็นดารา เขามีชื่อเสียงเขามีตำแหน่งใหญ่โตเขาคงไม่เอาชื่อเสียงเหล่านี้มาทิ้งเพื่อที่จะหลอกเราแต่เคสอย่างนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากไอการเชื่อใจคือคนไทยต้องบอกว่าจุดอ่อนคนไทยคือเป็นคนเชื่อคนง่าย พอเชื่อคนง่ายก็เลยถูกหลอกง่ายตกเป็นเหยื่อง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้น เหมือนที่คนตื่นธรรมสอนนะครับผมหลักคำสอนของคนตื่นธรรมเนี่ยเอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้เลยนะครับผมหลักศาสนาพุทธนะครับผมคือให้อยู่กับ ความเป็นจริง ให้แก้ปัญหาให้แก้ปัญหาด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมคือเรายอมรับในสภาพความเป็นจริงนะครับผมอย่างผมเนี่ยเป็นคนจนระดับเนี่ยนะครับผม จะไม่ หวังที่จะเป็นคนรวยคือเรารู้ศักยภาพของตัวเองดีเพราะนั้นพอเราไม่หวังที่จะเป็นคนรวยทำยังไงให้เรามีอยู่มีกินโดยไม่อดอยากเนี่ยมีการอยู่เป็นอุดมสมบูรณ์ไม่เป็นหนี้นะครับผมไม่เป็นหนี้ก็คือไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะไปซื้ออาหารซื้อรถซื้ออะไรพวกนี้คือถ้าผมไม่มีเงินซื้อรถผมก็ไม่ซื้อรถผมประมาณตนนะครับผมมีเงินผมถึงจะไปซื้อนะครับผมถ้าไม่มีก็ไม่ซื้อ สามารถเดินได้ไหมเดินได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ไอ้รถยนต์ที่มันถูกก็คือมอเตอร์ไซค์ขี่ได้ไหมขี่ได้นะครับผมนี่คือ รู้จักตัวเองประมาณตนได้นะครับผมเรียนหนังสือเก่งไหม อาจจะมีโอกาสได้เรียนนะผมมีโอกาสได้เรียนแต่เรียนจบมาแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมมันไม่ใช่ชีวิตที่ผมชอบผมก็เลยเลือกมาทำแบบคนที่มันไม่ต้องใช้ความรู้นะครับผมจะบอกว่าไม่ใช้ความรู้ ทุกแขนงศาสตร์ทุกแขนงอาชีพทุกอาชีพนะครับผมมันใช้ความรู้หมดเพียงแต่ว่าเราเข้าไปเรียนรู้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปเรียนในโรงเรียนก็ได้นะครับผมความรู้พวกนี้มันหาได้จากคนที่เขาทำมาก่อนจากหนังสือเดี๋ยวนี้มันง่ายมากนะครับผมสากกระเบือยันเรือรบเนี่ยความรู้ทุกอย่างนะครับผมแม้แต่สอด จะสอดด้ายเข้ารูเข็มนะทำยังไงเนี่ยถ้าเปิดใน YouTube เนี่ยเจอนะครับผมมีวิธีการมากมายให้เราทำอะไรให้มันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ย มันอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับผมอยู่บนโลกออนไลน์หมดแล้วเพราะฉะนั้นแค่มีอินเทอร์เน็ต เราก็หาความรู้ที่จะมา ประกอบอาชีพความรู้ด้านอะไรบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องไปเรียนหนังสือเพราะว่า ในโรงเรียนมันสอนจับฉ่ายนะครับผมสอนทุกเรื่อง สอนทุกเรื่องแม้แต่บางเรื่องเนี่ยเรื่องโลกอวกาศแรงโน้มถ่วงอะไรพวกนี้เราในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้นะครับผมเราไม่ได้มาใช้เลยโลกอวกาศดวงจันทร์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสอะไรพวกนี้เราไม่ได้เอามาใช้นะครับผมเราไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันพอเราไม่ได้มาใช้มันเหมือนเรียนแล้วมันเรียนไปทำไมเรียนไปทำไมนะครับผมเรียนไปทำไมคือคนที่เขาเรียนบางคนที่เขาเอาไปอะไรเอาไปพัฒนาอะไรเอาไปวิจัยเกี่ยวกับ ความรู้ต่างๆในด้านนั้นอันนั้นเขาเรียนนะไม่เป็นไรนะครับผมแต่ชีวิตโดยทั่วๆไปคนอย่างเราเนี่ย มันไม่ต้องเรียนเยอะขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็เอาไปตัดสินใจดูนะครับผมการที่จะอยู่ได้ด้วยความสุขไม่ถูกคนอื่นหลอกลวงและสามารถพึ่งพาตัวเองได้วิธีเกษตรนะครับผมมันสามารถพึ่งพาตัวเองได้และอยู่ด้วยไม่ต้องมีความหวาดกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอาหารกินไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อดไม่ต้องกลัวว่ามันจะอดตายเพราะว่าเราปลูกอาหารกินเองนะครับผมนี่คือวิถีแบบบ้านๆวิถีของคนทำเกษตรนะครับผมอย่างช่วงนี้นะครับผม ฝรั่งผมเนี่ยออกเต็มต้นเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยลูกใหญ่ๆลูกนี้ประมาณเกือบครึ่งโลนะครับผมลูกนี้ครึ่งโลลูกนี้ก็ 3-4 ขีดนะครับผม ตรงนั้น ช่วงนี้ฝรั่งเยอะมากเดี๋ยว ดูผมเดินดูแต่เมื่อสักครู่นี้ก็จะเก็บกินได้แล้วแล้วก็น่าจะเอาไปขายได้นะครับผม แค่ปลูกอย่างนี้นะครับผมขายฝรั่งผมอยากกินหมูกินเนื้อ ผมก็เอาไปแลกมาไปแลกก็คือเอาไปขายพอได้เงินมาก็ไปแลกนะครับผมเพราะนั้น <coughs> ถ้าผมวันนี้ผมไม่สามารถที่จะมีเงินเลยสักบาทหนึ่ง ผมก็มีฝรั่ง กินแทนข้าวได้นะครับผมกินแทนข้าวได้ไหมไม่อดตายนะครับผมก็เป็นวิธีที่เอามาเล่าให้ฟังครับผมแล้วก็สะท้อนสังคมนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผม คนตื่นธรรมนะครับผม ไปดูหลักคำสอนแกนะครับผม คือไอ้หลักคำสอนของคนตื่นธรรมนะมันก็อยู่ในพุทธศาสนา ใครเข้าวัดเข้าวาก็รู้นะครับผม แต่คนตื่นธรรมเนี่ยสอนศาสนาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ตรงประเด็นมาก และยกตัวอย่างทำให้เข้าใจง่าย ใช้หลักการของแกนะครับผมไปใช้ชีวิตนะครับผม อยู่กับปัจจุบัน ใช้หลักเหตุหลักผลนะครับผม เวลามีปัญหาให้ไปแก้ที่ต้นตอของปัญหา แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ อย่าไปแก้ปัญหาโดยการไปถามหมอดู โดยการไปพึ่งพาคนอื่น มันไม่ถูกตรงประเด็น เพราะนั้นปัญหาเริ่มจากเกิดที่ไหนแก้ที่ตัวนั้น เริ่มจะเกิดจากเราเราก็แก้ที่ตัวเรานะครับผมก็ฝากเอาไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ